สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่กับน้องออนอีกแล้วนะคะ ในช่อง CherryRand Rands ก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆ กินได้อร่อยด้วยแล้วก็รวยด้วยนะคะในการทำเฟรนช์ฟรายส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
Potatoes, oil, and vinegar.
มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ประการแรกนะคะ เราต้องปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนค่ะ นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ potato แล้วเราก็มันฝรั่งแล้วเราก็มาตัดค่ะ ตัดให้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะนี่ ชิ้นประมาณอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะเอาไปล้างนะคะ เราก็จะล้างนะคะ ล้างให้เมือกมันออก ล้างนะคะ ล้างให้ทั่วๆ นี่ค่ะ เมื่อล้างเสร็จจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วเราล้างเพื่อเอาเมือกออกนะคะ เมือกของมัน เสร็จแล้วเราก็เอามาน้ำ เปล่านะคะ ผสมกับน้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็เอามัน ฝรั่งแช่ลงไปนะคะ ประมาณ 5 นาที แล้วก็เอาขึ้นทอดได้เลยค่ะ แช่ไว้นะคะ แช่ไว้ 5 นาที แช่ไว้ 5 นาทีแล้วนะคะ เอาน้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชูผสมกัน แล้วก็เอามันฝรั่งไปแช่นะคะ 5 นาทีเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำออกเลยค่ะ เราก็จะไปทอดแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าไปทอดเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกก็จะใส่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเชอรี่จะเอาขึ้นแล้วค่ะรูปร่างหน้าตาจริงนี้นะคะ แล้วก็เอามาลองไว้นิดนึง มันจะกรอบมาก หา เรียบร้อยแล้วรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบว่ามันเกรียมๆหน่อยก็ทอดเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ อันนี้ทอดประมาณ 5 นาทีนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะ
Come, let's eat.
Someone's hungry.
เป็นไงรสชาติ
And French fries are the best French fries you can ever get.
Mm. Oh, nice.
Oh, for French fries, I'm good.
Mm, yeah.
Barbecue sauce.
Okay.
With some salt.
Mm.
อันนี้เพิ่มเกลือได้นะคะ ใส่เกลือเข้าไปนี่เฟรนช์ฟราย เป็นฟรายที่ทอด
Good.
Very nice.
Mama not ready to say something.
Barking dog. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
นี่เบอร์เกอร์อยู่ใน EP ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
Yeah, the next one, hey?
Yes.
Yeah. And while we're here, may I please ask you to like,
Share
share,
and subscribe.
and subscribe. Yay!
Yay.
<laughs>
อืม อืมอืม อืม อร่อย
Very good. From the garden.
อร่อยมาก We say goodbye. Bye. And then
Cheers, guys.
Bye.
bye.
Take care, huh?